เดี๋ยวเราให้ชมกันก่อนเลยสำหรับ Civic FK คันนี้ปี 2020 มาพร้อมกับล้อแม็กเลย ตัวนี้แม็กเต็มซุ้มล้อเลยนะคะ นี่ตัวนี้เป็น 5 ประตูนะคะ ที่ใครๆเขาเรียกกันว่า Civic FC อ่ะไม่ใช่ Civic FK นะคะ ที่เขาใครๆเขาเรียกกันว่า Civic FK นะ ตัวนี้เป็น 5 ประตูนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะคะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเปิดได้แบบนี้ นี่ อ่ะท้ายเปิดได้แบบนี้ใช่ไหมคะ จุของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะสามารถพับได้ด้วยนะคะ ด้านในนะคะของตัวรถตัวนี้นะคะฟังก์ชันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเครื่องเสียง ฟังก์ชันพวงมาลัย ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันเครื่องเสียงเนี่ยจะเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กนะคะ มีแอร์แบ็กให้รอบคันเลยนะสำหรับคันนี้ปี 2020 Civic FK นะคะ 5 ประตู คันนี้จะอยู่ที่นะคะ เครื่องเขาจะเป็นเครื่อง 1,000 เครื่องเขานะคะ เครื่องคันนี้จะเป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบนะสำหรับคันนี้นะ 858,000 858,000 นะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 15,400 นะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 15,400 นะคะ